มาครับ ภารกิจ ยางเช้าที่ แปดครับ อันนี้ วันที่สิบหนึ่ง ตุลาคมครับ สองห้าหกแปด กรีดยางหรือว่าภาคใต้ตัดยางครับ เช้าที่แปด หรือกวาง บางภาคก็เรียกว่ามีดครับ มีดที่แปด กรีดยาวๆไปครับ ฝนตกเยอะ ทีนี้ช่วง จังหวะฝนแรงก็ ยาวๆไปเลยครับ วันไหนฝนตก กรีดไม่ได้ก็ถือว่า คืนเว้น โอ้เช้าที่แปดครับ ก็ยังไหลดีอยู่ คืนนี้สมาชิก กรีดกันน้อยครับ เมื่อวาน ฝนตกหนักด้วย แต่แปลงนี้ที่ผมกรีด มันไม่เปียกครับ กรีดได้ เหนื่อยครับคืนนี้ คุยไม่ออก เอ้ย ค่อยว่ากันใหม่ นั่งพักก่อน